ทุกคนวันนี้เรามาเจอหอฐานหิน เออ หุย ด่านนี้ก็โอเคอยู่นะ สวัสดีทุกคนผมRuBisCoนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Dead by กันเนาะหุย เครื่องเดียวปั่น5เซอร์ร้องแล้วเนี่ย จริงเป็นผมผมร้องนะเดี๋ยวผมจับเวลาเลย ถึงนาทีหรือเปล่า อีกานะ แต่ว่า เขาไม่สนใจคนปั่นเหรอ เขาไม่สนใจคนปั่นจริงดิ เขาเห็นหรือเปล่าว่าผมปั่นอยู่อะ เฮ้ยน้องชาย ผมปั่นอยู่เนี่ยเฮ้ย สนใจผมหน่อย โอ้โหไม่มีค่าเกิน ไม่ถนัดเลยอะผมไม่ได้ปรับปุ่มเลยอะ เวลาผมวางนิ้วผมจะวางตรงนิ้วตรงแบบ ไฟฉายอะแล้วคราวเนี้ย มันลงไปข้างล่างอีกอะเดี๋ยวต้องไปนั่งปรับปุ่มซะละ เวลามันกดมันกดยากอะบ่นอะไรเนี่ย <laughs> บ่นอะไรเนี่ย เอจะเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่งอะเฮ้ยตึงอยู่นะ คินคนเนี้ย เปิด2เลยอะไม่ไหวจริง ให้ต้องสายปั่นไฟปะเนี่ย เฮ้ยน้องชายพี่ไม่ใช่สายปั่นไฟนะเฮ้ย โอ้โห ต้องไปปั่นกลางแมปเครื่องนึง เฮ้ยน้องชายเดี๋ยวผมช่วยเอง จะไปช่วยเอง เอ้ฮัลโหลมาตา เฮ้ยพี่แปลกๆว่ะนี่วาย ระวังอีกาไปทั่วเลยนะเราอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมพลาดเอง ไม่อยากใช้ไม้ ไม่อยากใช้ไม้ เฮ้ย อันนี้มันตามแบบไม่มีอีโก้เลยนะ เปเลย เปละ ไปแล้ว เฮ้ย ไม่พังไม้ด้วยเหรอ อยู่ไหนเนี่ย บั๊กหรือเปล่าไม่น่าใช่อ๋ออยู่กับเพื่อน เอ้าแล้วไม่พังไม้อ่ะ บอทปะเนี่ย ไม่ใช่มันหันมาตบผมเด้อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ทุกคน บอดปะ พังละพังละพังละ <gasps> มันเอาพังตอนที่ผมวิ่งไง ข้ามแบบไม่มีอีโก้ โดดมั่วแบบไม่มีอีโก้ อยู่ไหนวะเนี่ย เพื่อนบอกเฮ้ยเล่นทำไมตรงนี้ <laughs> เข้าไม้ก่อน เขาทำอะไรอ่ะ โอเคมีคนไปช่วยนะ เทรดเลยเหรอ เย้ ข้างบนน่าจะมีเครื่อง ข้างบนน่าจะมีเครื่อง สวย โอ้โห เราซ้ำคนเดิมด้วย แล้วไฟฉายผมหมดแล้วไง ซ้ำคนเดิมซะด้วย เอามาทำไมเนี่ยแผนที่เนี่ย เดี๋ยวผมไปช่วยเอง โอ้โห แล้วซ้ำ โอ้โห น้องชาย อเมริกาปูอเมริกาปีเลยอ่ะ <laughs> อะไรวะน่ะ ผลไม้ใกล้ด้วย ไปแล้วเสาใกล้ด้วย ไม่เป็นไร มีคนปั่นอยู่ not bad เฮ้ยผมเล่นกายเองแหละเมื่อกี้ ผมจะส่งให้เป็นนะสิ เฮล เฮล เออ ผมมีอะดรีนาลีนอยู่นะ แล้วก็มีม้าเอ้ย ไม่ได้ใช้ม้าเลย ไม่เอามาดีกว่าที่หลังอ่ะ แล้วก็ไดฮาร์ด เดทหรือไดสักอย่าง สรุปก็ไม่รู้สักทีว่าเป็นเดทหรือได พูดด้วยตายยากแล้วกัน โอเค เครื่องนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปรับเพื่อนดีไหม เครื่องนี้เสร็จละ ไปเล่นกับฆาตกรดีกว่า คุณอยู่ไหนเอ่ย ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ไม้มีหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนูอะไรมันจะปื้ออะไรมันจะปี เดี๋ยว โอ้โหแล้วผมเสียของเลยเสียของจริงอุ้ยเสียของจริง ผมโง่เองครับผมโง่เองครับ ผมโง่เองครับทุกคนผมโง่เอง เสร็จละเดี๋ยวอะดรีนาลีนมาผมวิ่ง วิ่งใส่วิ่งใส่เลย เอ้าผมมีม้านี่หว่าทำไมผมไม่รีบสั่น เครื่องอยู่ตรงนี้ก็ตรงนู้นโอเค ทุกคน อย่าว่าผมเลยผมเล่นเซิร์ฟไม่เก่ง โอเคผมดูกันว่าเพื่อนจะเปิดตรงไหนเพื่อนน่าจะเปิดตรงนู้น เพื่อนเปิดอยู่นะ ตรงไหนที่เรียกว่าเปิด ดึงเลยเหรอ เฮ้ย ก็มาดิ ให้หมดอะ ตรงเนี้ย แมสพี่ด้วยน้อง บอกเลยทั้งวันก็ไหว เล่นแมสพี่ไอ้น้อง นี่มันแมสพี่ไอ้น้อง เฮ้ยพี่กลับแล้วพี่ไปแล้ว เฮ้ย ใครมันจะอาจูอาจีอาจูอาจีขนาดนั้นล่ะ ไอ้ พี่ไปแล้วนะจ๊ะ อยู่นี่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  เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ผมก็เล่นได้อยู่นะ กับแรง13อะ เซอร์12แล้วทุกคนอย่าว่าผม แรงต่ำนะ ผมแรง12แล้ว ผมเจอแรง10เลยนะ เออคิดเอา โอเคครับ ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ขอบคุณมาก เอ้ยลิ้นเร็วไปไหมอะบ๊ายบาย